ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมพวกผมนะครับไซมอนนะ จากช่อง Evan Channel ครับผม อ่ะ วันนี้ผมจะมา มาอัปเดตนะครับ ค่าเทคนิคใหม่นะผม มา โอเค ค่าค่า Glitch นะครับ Glitch นี่นะครับ ค่า Glitch นะครับ อ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ บวกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ บวกหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เงิน อ่า บวกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ระยะนะครับ ลบสิบสองเปอร์เซ็นต์ลบสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เอส พี ดี คือความเร็วในการโจมตีนะครับผมลดลงนะครับ แล้วก็อัตรา cri นะครับ บวกสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage critical นะครับ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วางได้หนึ่งตัว damage dot คูณห้านะครับ อ่ะ โอเคครับผม แล้วก็ตัวใหม่นะครับ เป็นตัวโจโจ้กับซอสแมน นี่นะซอสแมน
Wow.
ตัวซอสแมนนะครับผมเป็นตัวตีเป็นตัวเป็นสายไฮบริดนะครับผมตีได้ทั้งอากาศและพื้นนะครับ วางที่พื้นนะครับ นี่นะ อ่าซอสแมน โอเค มาต่อกันเลย วิธีการหาโจโจ้นะครับ ต้องอันนี้นะครับเป็น story ใหม่นะครับผมต้องลงนี่นะครับ ลงด่านที่หกนะครับผม จะเป็นด่านปกติหรือ Nightmare ก็ได้นะครับ อ่ะ ผมลอง Nightmare นะครับ ไป let's go อ่ะ มากันแล้ว โอเค ผมจะวางเป็น อ่าเป็นยามินะครับ ยามินะ ตัวแรกเลย ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เสียงมันเบานะ โอเค ยามิ แล้วก็ไอจัง โอ้สว่างจ้าเลย นี่นะครับ ผมจะวางตรงนี้นะปึ๊บตีไป ชั้นสอง อ่า หนึ่งขั้น ปึ๊บ โอเค ให้มันตีไปครับผม อ่ะ แมงโกโจ ต่อไปก็เราสิบเคนะ มาบอส บอสเลือกสองล้านนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะ มา อืม ตูม โอเคผมต้องรีบ ขายละ ไอ้พวก หนึ่งตัว สิบเค นี่นะครับชนะต่อ อีกหน่อยหนึ่งเพื่อน ถึงไหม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 นิดเดียวนิดเดียว อ่ะ ไม่ถึงไม่เป็นไร นี่ นี่ไง โอเค ชนะแล้วครับผม
ด้วย ขึ้นเกไปคนดูคนอื่นจะได้มาโดนเฮ้ยกูโดนเกลียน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 
โอเค ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับอัปเดตใหม่นะครับ กับการกับการอัปเดตนะครับโจโจ้และอีกหกตัวละครนะครับ อ่ะตอนนี้ไซมอนก็หมดเวลาแล้วนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย